แล้วจะเป็นวิดีโอ วันนี้เราจะมา ASMR กันนะคะ ที่เราเหมือนตุ๊กแกเลยอ่ะ เป็นไงมึง อร่อยปะ
เดี๋ยวกันเหรอ มึงเหมือนลูกชิ้นเหมือนลูกตาลมันแบบว่าเป็นเกล็ดน้ำแข็งข้างในอ่ะ เสียวฟันจริงๆแต่อร่อย
แต่ว่าไง
จังหวะ อืม มึงเสียวจริง ได้แล้ว พี่ได้แล้วไม่ได้แล้วค่ะ วีนนะคะนี่วีนนะคะ A2 ไม่ไหวแล้วค่ะ พี่กินอันนี้อยู่แป๊บนึง มึงขนาดเอานั่งกินมันยังมาสะกิดเราอ่ะ ได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะ ตบนะคะ ไม่ฉันกินอยู่ก็มายื่นให้อ่ะ วีน มึงเราจะมาเอามีมอันนี้นะไม่ได้เอามีมเค้ก
มึงกูขำท้องแข็งแล้วอ่ะ เป็นไงบ้างมึง
ไปเสียวฟันจริง
กูเหนื่อย
เสียวฟันจริงไม่มึงต้องกินมึงต้องกินอันนี้มันด้วย
หรอ
มันจะเสียวข้างในตรงนี้ อ้าว อยู่จะไปทำท่าเสียวฟันนะ พี่แนนพูดไม่ค่อยเป็นหรอกแล้วดูหน้าดิเหมือนคนจะร้องไห้อ่ะ พี่แนนเหมือนคนจะร้องไห้อ่ะ เออ สายตาแบบ ใช่ปะวะ ใช่ไหม เออ จะกินหมดก่อนในบอบอแล้วค่ะ
มึงอ่ะ
ฉันจะหมดแล้วนะ ยังจ้ะ
มันบอกว่าวันเนี้ยมันพอมากมันชาร์จมันเต็ม
ความกินน้อยมันต้องกินใหญ่ๆ เป็นยังไงบ้างคะพศ
<laughs> เสียวฟัน เสียวฟันเลยอ่ะ แม่น่าเสียว
มึงมาเสียจริง ให้มันอะไรคะอ๋อ
เสียวฟันเหรอ <laughs>
ไม่เหมือนของฉันอะ อีลูกตาลอะมันเหมือนไปเป็นน้ำแข็งติดข้างในอะ
อืมเปื้อนแก้ม
แล้วฉันเอาใช้ฟัน ข้างในเคี้ยวไง
เหรอ
อืม
ฉันให้มันละลายแล้วฉันก็ดูดน้ำ
ไม่เอาเราต้องกินแบบเคี้ยวดิ
เดี๋ยวกินแบบเคี้ยวก่อน
อุ๊ย
อืม
เสี่ยวไหม
เสียว
เสี่ยวฟัน
<laughs>
มันเหมือนไปกินน้ำแข็งปะมันเหมือนจะกึ่งไอศครีมอ่ะ
อืมใช่อร่อย
พูดเรียกโคตรเสี่ยวพี่เนี่ยถามว่าเป็นไรอ่ะ
อืม อืม
ยาสีฟันเข้าได้นะคะเสียวจริง
เสียวฟัน <laughs> โอ้
จะหมดแล้วนะคะของเรา เกอย่าให้มาลาไม่อร่อย
มันเสียวฟังอ่ะ
เสียวจริงบอกเลย พี่แนนไม่เสียวฟันเหรอ หนูเคี้ยวลูกตาลเสียวฟันมาก
แล้ว พี่แน นเสียวอะไรคะ
ไม่จบเรื่องกันนุย
เสียวกระดอง
กระดอเวีย
ทมทม
กระนวยเวีย
ทมทม
ไม่ใช่กระนวยเวีย
เอาไหม มือเออ
กระดอเวีย
ทมทม
กระนวยเวีย
มือมือ
มีนี่
แช่งแชร์
เออ
เดี๋ยวเราปิดคลิปเลย
ก็ เสร็จแล้วค่ะ
บาย
บาย